มาดูท่อนโซโล่ intro เพลงนี้นะครับเพลงแต่งเลยอยู่ใน key B flat เริ่มต้นด้วยสาย 3 ช่องที่ 10 สไลด์มา ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 12 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 10 สาย 2 ช่องที่ 11 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 10 สไลด์มา 12 จากนั้นเรามาดันสาย 2 ช่องที่ 13 คลายลงมา 11 13 สาย 1 ช่องที่ 10 สาย 2 ช่องที่ 13 จากนั้นเราสไลด์จาก 13 มา 15 ของสาย 2 สาย 1 ช่องที่ 13 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 15 ถอยมาช่องที่ 11 ของสาย 2 13 สาย 1 ช่องที่ 10 สาย 2 ช่องที่ 13 ถอยมาช่องที่ 11 13 สาย 1 ช่องที่ 10 สาย 2 ช่องที่ 11 13 สาย 1 ช่องที่ 10แล้วมาสาย 1 B flat ช่องที่ 18 นะครับมันคือท่อน intro มาดูท่อนโซโล่กลางครับสาย 1 ช่องที่ 18แล้วก็ลากเสียงยาว จากนั้นขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 15 17 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 17 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 15 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 15 17 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 15 17 ดัน 1 เสียง คลายลงมา 15 สาย 4 ช่องที่ 17ครับประมาณนี้ จากนั้นต่อก็จะเป็นสาย 4 ช่องที่ 15 15 17 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 15 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 17แล้วถอยมาช่องที่ 15 17 สาย 3 ช่องที่ 15 17 ดัน คลายลงมา 15 17 แล้วก็สไลด์มา 19 จากนั้นเราก็ทาบสาย 1 สาย 2 ช่องที่ 15 ดีดสาย 2 ก่อนครับ สาย 1 ช่องที่ 15 สาย 1 ช่องที่ 18 สาย 2 ช่องที่ 18 ถอยมาช่องที่ 15 สาย 2 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 15 18 20 18 15 จากนั้นก็จะเป็นสาย 5 ช่องที่ 8 10 สาย 4 ช่องที่ 8 10 สไลด์มา 12 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 10 12 สาย 1 ช่องที่ 10 สาย 2 ช่องที่ 13 แล้วก็ 11 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 12 10 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 10 สาย 2 ที่ 13 ถอยมาช่องที่ 11 สาย 2 หมดแล้วครับ แล้วก็มาสาย 1 ช่องที่ 13 ก็นิ้วนางสาย 2 ช่องที่ 16 ดันหนึ่งเสียง สาย 1 ที่ 13 อยู่ที่เดิม แล้วก็ดันเฉพาะสาย 2 ช่องที่ 16 ให้เป็นเสียงเดียวกันกับช่องที่ 13